ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ชาริสมา456 อีกครั้งหนึ่งนะคะ หวังว่าทุกท่านจะสบายดีนะ และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาลงคลิปช้าค่ะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมานะชามีคิวดูดวงเต็มทุกวันเลยค่ะ และในเดือนนี้นะจะมีดาวย้ายทั้งหมด 5 ดวงด้วยกันค่ะทุกท่าน มีดาวพุธ ดาวศุกร์ พระเกต ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ และสุดท้ายก็เป็นดาวพุธอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือดาวพุธเนี่ยเขาจะย้าย 2 ครั้งเลยนะคะ ในเดือนนี้ ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องเลยค่ะ มีทั้งพลังงานที่ดีๆ และสิ่งที่ต้องระวังเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ชามีเรื่องที่จะต้องแจ้งให้ท่านผู้ฟังทราบก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะ หนึ่งเลยค่ะ ช่องของชาเนี่ยนะคะทำนายดวงแบบลัคนาเป็นหลักนะ ซึ่งจะมาจากเวลาเกิดของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำทำนายค่ะ จะแม่นยำและเฉพาะเจาะจงกว่าแบบราศีเฉยๆนะคะ หากคุณยังไม่ทราบลัคนาของตัวเองค่ะ แนะนำเป็นอย่างมากเลยนะคะ ว่าควรไปตรวจลัคนาหาลัคนาที่แท้จริงของตนเองก่อนค่ะ ซึ่งคุณเนี่ยสามารถใช้โปรแกรมที่ชาได้ให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการตรวจลัคนาค่ะ ก็มีขั้นตอนง่ายๆดังนี้เลยนะคะ และใครที่ทราบลัคนาตัวเองอยู่แล้วนะคะ สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ แอดไลน์ไปที่ @ซินแส หรือว่า @zinzae อย่าลืมใส่เครื่องหมายแอดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณใส่รายละเอียดเกี่ยวกับตัวคุณไปค่ะ วันเดือนปี และเวลาเกิดของคุณนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้คุณเนี่ยใส่โค้ดเชิญค่ะ เพื่อรับสิทธิ์ใช้โปรแกรมฟรี 30 วัน นานาที หรือว่า NANAT ค่ะ และกดส่งข้อมูลเพื่อผูกดวงนะคะ แล้วโปรแกรมเนี่ยก็จะทำการประมวลผลค่ะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้คุณคลิกเข้าไปที่คำว่าอ่านดวงค่ะ คุณก็จะได้ทราบลัคนาของตัวเอง และนอกจากนั้นนะคะ คุณจะได้รู้พื้นดวงของตัวเองด้วยค่ะ เวลาที่มีดาวย้ายเนี่ยนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนค่ะ ให้คุณเนี่ยนะคะสามารถเข้าไปอ่านได้ค่ะว่าดาวดวงนั้นเนี่ยส่งผลกับคุณอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งเรื่องดีและเรื่องที่คุณต้องระวัง พร้อมคำแนะนำอย่างละเอียด เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเท่านั้นเลยค่ะ และคุณสามารถมั่นใจได้เลยนะคะว่าโปรแกรมนี้ปลอดภัย 100% ค่ะ จะไม่มีการขอข้อมูลทางธนาคาร ทางการเงิน ไม่มีการขอเบอร์โทร หรือว่าเลขที่บัตรประชาชน แม้แต่ชื่อก็ไม่ถามค่ะ โปรแกรมนี้ค่ะ รับประกันความแม่น เหมือนมีซินแสมาดูดวงของคุณให้ด้วยตัวเองเลยค่ะ อีกเรื่องนึงค่ะ ช่องของชาเป็นการพยากรณ์แบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่ง จึงไม่สามารถตรงและแม่นยำกับคุณได้ 100% นะคะ ถ้าจะให้แม่นขนาดนั้นเนี่ย จะต้องเป็นการปรึกษาแบบส่วนตัวค่ะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เพราะแม้ว่าการดูดวงแบบลัคนาเนี่ยนะคะ จะเฉพาะเจาะจงกว่าแบบราศี แต่คนที่อยู่ลัคนาเดียวกันค่ะ ก็มีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ด้วยตัวแปรอื่นๆ เช่น เวลาเกิด ปีที่เกิด สถานที่ที่คุณเกิด เบอร์โทรที่คุณใช้ สภาพแวดล้อม รวมไปถึงความคิดและทัศนคติของตัวคุณเองด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ลัคนาเดียวกันก็ยังมีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ช่องของชาค่ะ จะทำนายแบบตรงไปตรงมานะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ดาวพลังงานดี ชาก็จะบอกว่าดี แต่ถ้ามีเรื่องที่ต้องระวังนะคะ ชาก็จะเตือนโดยตรงค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะ รับฟังอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็ใช้สติค่ะ ในร้ายมีดี ในดีมีเสียนะคะ นั่นคือสมดุลของโลกใบนี้ และสำหรับใครที่ทราบลัคนาตัวเองอยู่แล้วนะคะ ขอเชิญไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ ลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวดวงแรกที่จะย้ายก็คือดาวพุธค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนเลยนะคะ หมายเลข 4 หรือว่าดาวพุธเนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของการสื่อสารการพูด การขายการเดินทางการเปลี่ยนแปลง รวมไปถึงเอกสารสัญญาข้อตกลงต่างๆนะ ก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งตัวตนหรือว่าตนุค่ะ จะส่งผลในเรื่องคำพูดสุขภาพแล้วก็โชคลาภนะ ช่วงนี้ค่ะพลังงานของดาวพุธส่งผลให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้ใช้ความสามารถในการสื่อสารของคุณ หากว่าคุณตั้งใจดีๆนะ ก็จะมีโอกาสได้ดีลดีๆนะคะ โอกาสตรงนี้นะคะจะเป็นอะไรก็ได้ เช่น เงินที่มากกว่าค่าคอมมิชชั่นที่มากขึ้น ลัคนาพิจิกช่วงนี้โชคเข้าข้างทุกอย่างเป็นใจนะคะ ทำอะไรก็ง่ายไปหมดเลย แต่ก็ต้องทำให้เต็มที่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ชาบอกว่าช่วงนี้ทำอะไรง่ายๆนะคะ แล้วไม่ทำอะไรเลย ถ้าแบบนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช่นกัน แล้วก็งานเนี่ยจะยุ่งเป็นพิเศษเลยนะ และอาจจะต้องเดินทางบ่อยๆเรื่องงานนะคะ ก็อย่าละเลยสุขภาพของตัวเองก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาเงินที่หามาได้ไปจ่ายให้คุณหมอหมดนะ ต่อมาเป็นดาวศุกร์นะคะ จะย้ายตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 1 ธันวาคมค่ะ หมายเลข 6 หรือว่าดาวศุกร์นะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักค่ะ รวมไปถึงเสน่ห์ของสวยๆงามๆ อะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นของดูดีมีราคาดูแพงนะคะ พลังงานเนี่ยก็จะเป็นความร่าเริงสดใสอารมณ์ดี แล้วก็การทำตามความสุขทำตามใจตัวเองค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งโชคลาภหรือว่าลาภะนะ ก็จะส่งผลในเรื่องของโชคลาภความรัก ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเที่ยวกินหรูอยู่สบายจับจ่ายใช้สอย ก็ระวังนิดนึงนะว่าจะช็อปเพลินเกินไป ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้เวลาออกจากบ้านนะ ยังไงก็ต้องทำให้ตัวเองดูดีอารมณ์ดีเข้าไว้ เพราะว่าอาจจะได้เจอกับใครบางคนมาปิ๊งคุณแบบไม่ทันตั้งตัวนะ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆค่ะว่าเตรียมตัวให้พร้อมทุกสถานการณ์ เคยไหมคะเวลาคุณไปห้างใกล้บ้านนะคะ แล้วคุณไม่ได้แต่งตัวแต่งหน้าไปนะคะ ไปแบบชุดอยู่บ้านเลย เดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ดันไปเจอคนรู้จักที่คุณเนี่ยไม่อยากให้มาเห็นในสภาพนี้นะคะ ก็ถ้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ ก่อนออกจากบ้านนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ย แต่งเนื้อแต่งตัวให้มันดูดีสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยนะว่าจะออกไปเจอใครบ้าง การทำตัวให้ดูดีจะสร้างภาพจำที่ดีให้กับตัวคุณ รูปลักษณ์ภายนอกเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่คนเราเนี่ยจะตัดสินกัน แต่ว่ามันดันเป็นสิ่งแรกที่คนเนี่ยใช้ตัดสินกัน เพราะฉะนั้นค่ะ ภาพลักษณ์เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะส่วนนิสัยใจคอเนี่ยนะคะ เราก็ต้องใช้เวลาศึกษากันไปค่ะ และช่วงเวลานี้เนี่ยให้งดความคิดเรื่องการลงทุนหรือว่าพักเอาไว้ก่อน เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเสียมากกว่าได้นะคะ เรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าคุณลงทุนในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะขาดทุนมากกว่าค่ะ ต่อมาเป็นพระเกศนะคะ จะย้ายตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมค่ะ หมายเลข 9 หรือว่าพระเกศนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมะ การปฏิบัติธรรม การไปทำบุญนะคะ การเดินทางไกล ต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศแบบนี้นะคะ รวมไปถึงเรื่องของความทันสมัยออนไลน์ โซเชียลเทคโนโลยี อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆด้วยค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งคู่ครองหรือว่าปัตตนินะ ก็จะมีผลในเรื่องของความรักค่ะ คนไม่โสดช่วงนี้นะคะ แฟนสามีหรือว่าภรรยาของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะธรรมะธรรมโมเลยทีเดียวค่ะ หรือบางคู่เนี่ยนะคะ คนรักของคุณเนี่ยอาจจะชวนคุณไปเข้าวัดทำบุญ หรือปฏิบัติธรรมด้วยกันค่ะ ถ้าเป็นจริตเดียวกันนะคะ ถือโอกาสนี้ไปทำบุญด้วยกันก็จะดีมากๆเลยค่ะ เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตคู่นะ บางคนค่ะสนใจเรื่องสายมูศาสนาการดูดวงมากกว่าปกติ คุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ ส่วนคนโสดนะคะ ลองหาเวลาเดินทางไกล ไปในที่ที่ไม่เคยไปนะคะ ที่ที่คุณไม่คิดว่าจะไปค่ะอาจจะได้เจอใครที่ถูกใจก็เป็นไปได้เลยนะ และบางคนมีโอกาสเจอคนถูกใจเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา หรือว่าพบรักในโลกออนไลน์นะคะ อันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะ เพราะช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมากเลยค่ะ ถ้าเจอกันในโลกออนไลน์ค่ะ คุณจะต้องเช็คว่าคนที่เข้ามาเนี่ยค่ะ มีตัวตนอยู่จริงๆไหมนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ที่จะเช็คก็คือขอเปิดกล้องคุยค่ะ ต่อมาเป็นดาวอังคารนะคะ จะย้ายตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 27 ธันวาคมค่ะ หมายเลข 3 หรือว่าดาวอังคารเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของความขยัน พลังงานสูง อดทน แล้วก็มีความเป็นสายลุยบุกบ่าฝ่าฟันนะ ตามมาด้วยอารมณ์ร้อน ความประมาท ตัดสินใจเร็ว แล้วก็ไม่รอบคอบค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าดาวนักรบนั่นเองนะคะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งตัวตนอีกแล้วนะคะ ก็คือตนุ มีผลในเรื่องของอารมณ์การกระทำแล้วก็อุปสรรคค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยค่อนข้างบ้าพลังเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าดาวอังคารเข้าตัวเอง แถมยังเป็นเกษตรอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็จะพลังงานเยอะเป็นพิเศษนะคะ ทำอะไรว่องไวคิดแล้วลุยเลย ไม่กลัวอะไรเลยนะคะ แต่ว่าขาดความรอบคอบด้วยนะ สิ่งที่ต้องระวังค่ะก็คือเรื่องอารมณ์ของตัวเองเนี่ยแหละ เพราะว่าคุณจะใจร้อนมากด้วย อยากได้อะไรต้องได้เดี๋ยวนี้ เรื่องบางอย่างนี่นะคะ มันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทันใจค่ะ บางทีบางครั้งนะคะ ถ้าเราทำอะไรเนี่ย โดยรีบร้อนเกินไป ไม่รอบคอบ ไม่วางแผนก่อนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดความเสียหายมากกว่าที่จะเกิดผลดีค่ะ และช่วงนี้นะมีความมั่นใจในตนเองสูงมากโดดเด่นค่ะ จนคนใกล้ตัวเนี่ยอาจจะรู้สึกหมั่นไส้อิจฉา ก็พยายามอยู่ให้เป็นนะคะ อยู่ในขอบเขตของความพอดีค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คนเรามีความเชื่อมั่นในตนเอง แล้วก็เป็นคนที่มีความโดดเด่นเนี่ยเป็นเรื่องดีนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ คุณจะต้องมั่นใจแล้วก็โดดเด่นให้ถูกที่ค่ะ เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยไปโดดเด่นเกินหน้าเกินตา ใครบางคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นตัวอันตราย แบบนั้นเนี่ยไม่ดีแน่นอนค่ะ ให้ท่องไว้เลยนะคะว่าคนเราเนี่ยมีคนรักมีคนเอ็นดู ใช้ชีวิตง่ายมากกว่ามีคนเกลียดมีคนกลัวค่ะ ต่อมาเป็นดาวอาทิตย์นะคะ จะย้ายตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 17 ธันวาคมนะคะ 1 เดือนเต็ม หมายเลข1หรือว่าดาวอาทิตย์เนี่ยค่ะจะเป็นเรื่องของความโดดเด่นเป็นผู้นำ มีอำนาจบารมีบุคลิกดี มีความมั่นใจเชื่อมั่นในตนเอง มีความรับผิดชอบสูงค่ะ กล้าตัดสินใจตามมาพร้อมกับความดื้อรั้น เอาแต่ใจแล้วก็ใจร้อนนะคะ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่แบบนี้ค่ะ ให้นึกถึงดาวอาทิตย์นะคะ ที่เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างดาวทุกดวงเนี่ยก็ต้องโคจรรอบเขา แถมยังเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ พลังงานของดาวอาทิตย์ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งตัวตนหรือว่าตนุอีกแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นดาวดวงที่3แล้วนะคะ ที่ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งตัวตนค่ะ ก็จะมีผลในเรื่องของการงาน แล้วก็การกระทำของตัวคุณเองค่ะ ช่วงนี้พลังงานจากดาวอาทิตย์นะคะ จะส่งผลทำให้คุณเนี่ยโดดเด่นมีความมั่นใจมีความสามารถแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆเลยค่ะ การที่เราเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ก็อย่าลืมฟังคนรอบข้างบ้างนะ ยิ่งถ้าคุณทำงานกับคนหลากหลายทำงานแบบเป็นทีม ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ จะเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้งานเยอะงานค่อนข้างยุ่งค่ะด้วยความเก่งของคุณแล้วก็ความสามารถของคุณเนี่ยแหละค่ะ เลยได้รับมอบหมายงานเยอะหน่อยนั่นเอง อาจจะเหนื่อยนะคะ แต่คุณจะสามารถทำงานลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ แต่ย้ำอีกครั้งนะคะว่ายังไงเนี่ยก็อย่าละเลยสุขภาพของตัวเองค่ะ และดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายในเดือนนี้ก็คือดาวพุธนะคะ ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 7 ธันวาคมค่ะ หมายเลข 4 หรือว่าดาวพุธนะคะ พูดไปแล้วว่าหมายถึงเรื่องอะไรนะคะ ครั้งนี้ค่ะจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงินหรือว่ากดุมภะนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของการเงิน สุขภาพและโชคลาภค่ะ ช่วงนี้นะเงินหาง่ายค้าขายคล่อง ยิ่งถ้าใครทำงานที่ต้องใช้การสื่อสารเจรจา เงินยิ่งเข้าดีเลยค่ะ ใครทำออนไลน์ก็ไลฟ์บ่อยๆ โพสต์บ่อยๆนะคะ เงินเข้าดีมาก แม้ว่าสภาพการเงินของคุณจะคล่องตัวขึ้นก็ไม่ควรประมาทนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินเยอะเช่นกัน เรียกว่าเงินเข้ามาแล้วออกไปง่ายๆเลยค่ะ ก็แนะนำนะคะว่าคุณควรบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีจะได้ไม่มีสถานการณ์หมุนเงินไม่ทันเกิดขึ้นนะ คนที่รวยเนี่ยหาเงินเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องบริหารเงินเก่งด้วย สรุปเลยนะคะ ช่วงนี้ชาวลัคนาพิจิกนะ รายได้จะมาจากการขายการพูดแบบทั้งออนไลน์และแบบเจอตัว ไม่ว่าคุณจะมี skill อะไรนะคะ งัดออกมาใช้ให้หมดเลย ช่วงนี้พลังงานเยอะอยู่แล้วนะ ดาวเป็นใจทำอะไรก็ง่ายไปหมด เงินเข้าง่ายและออกง่าย เพราะฉะนั้นจัดสรรปันส่วนให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้นะ อย่ามีปัญหากับใครไม่ควรปะทะเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ทำงานในส่วนของตัวเองให้ดีก็พอค่ะ และจะมีเรื่องให้ได้ใช้เงินซื้อความสุข ปรนเปรอตัวเอง กินเที่ยวเล่นสนุกสนานนะคะ ก็ขอให้มีสติอย่าใช้เงินเพลินจนหมุนเงินไม่ทันตั้งแต่ต้นปีนะคะ
ก็เก็บไว้เป็นกำลังใจค่ะ แต่อะไรที่ฟังแล้วนะคะ รู้สึกจิตตกก็ไม่ต้องคิดมากค่ะ ปล่อยวางนะคะ แล้วก็รับแต่พลังงานดีๆไปค่ะ อยากจะบอกทุกท่านอย่างนี้นะคะว่าชีวิตคนเราค่ะ มีทั้งเรื่องดี แล้วก็มีอุปสรรคที่เราจะต้องเจอนะคะ เวลาที่พลังงานหรือว่าดวงเราดีๆเนี่ยนะคะ เราก็ทำให้เต็มที่ แต่เวลาที่พลังงานไม่ดีหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาใดๆเนี่ยนะคะ เราก็ควรมีสติตั้งรับค่ะ แล้วก็ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ชีวิตของเราค่ะ จะดีไม่ดีเนี่ย อยู่ที่ความคิดและการกระทำของเราล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกคนเลยนะคะ ที่ฟังกันจนจบคลิปค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขกายสบายใจไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนนะคะ มีแต่เรื่องดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตร่ำรวยเงินทองค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ